อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม มาตามต่อคือ เอ่อปู่สังเอ่อปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์อืม ปู่สังอยู่บ้านขกหั่งที่ให้โชคให้ลาภ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขาเลขเซียมซี่ คันโดนๆมาขอเถื่อหนึ่งนี่ เพิ่นให้เขาประจำนะครับเด้อปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ พอทองแลลูกในบ้านหวานในสวนปู่สังเออให้กวดนี้ดีกวดไส้สีบ้านซาหาบ้านลือมือนี่พอทองแลคนเดิมมาตามขอโชคขอลาภกับปู่สัง เอองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านผู้ใดเบิ่งช่องพอทองแลคนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นี่แหละครับเดี๋ยวมาตามเอ่องวดที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดขอเพิ่นปังๆคักๆเลขเซียมซี่กับเลขธูป แล้วก็ ผมสิมาซองเบิ่งเลขเอ่อ เอียงเพิ่นว่าพ่อสอเพิ่นนะครับเนาะพ่อสอเพิ่นนี่เขานะครับเรื่องงวดงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดที่ผ่านมาผมเลย ผมได้ซองหรือบ่ได้ซองกับบ่ฮู้ครับผมลืมบ่บ่บ่ลืมนะได้ซองนี่นะผมยังเว้าอยู่ว่าหกสองนะครับนะห้าหกสอง อ่า นี่นะครับอืม หกเมษายนโอ้แม่บ่นอ จักจักละเบิ่งเอาครับ นี่นะครับอืมนี่อันห้าที่นี่กับสองห้าเอ่อหกสองนี่เบิ่งคักทุกรถไปไปขอเพิ่นเรียกไทยแล้วก็หนึ่งเรียกเส้นซี่ก็เรียกถูกกันนะนะครับเนาะให้เบิ่งเป็นแนวทางเรียกซองให้เบิ่งบ่หันนะครับไป ไปขอพร้อมกัน ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเอ่อผ้าหมูเจ้านำเสนอโชคลาภให้หมูเจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆ ทุกท่านผู้ใดชมเอ่อช่องพ่อทองแหล่คนเดิมบ่เคยผิดหวังจากเถื่อนะครับเนาะ นี่นะครับนะ เอ่อ คือเลขเกตสามแต่นะครับเนาะอ่ะ เกิดขึ้นได้เบิดนะครับ อันนี้บ้านเลขที่ปู่สัง ฮ่าฮ่าฮ่านี่ฮ่าฮ่า อันนี้ก็ เออบ้านเลขที่กับปู่สังคือกันมั้งพี่น้องเพิ่นเนาะครับเนาะวันวันนี่เอาเคยออกครับ อันนี้คือศาล ศาลนี่สงสัยสิเป็นศาลน้องหรือศาลหยังกับบ่ฮู้นะครับเนาะศาลน้องเพิ่นถึงจังไดเนาะคือมันพี่น้องเนาะคือมันแฟนเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อคือเลขยักษ์ใหญ่นี่ เลขยักษ์ใหญ่ท่านผู้ชมนี่ เออบ่เคยพลาดเด้อันนี้เลขยักษ์ใหญ่ศาลเด้อศาลน้องเพิ่นมั่งพอต้องแลว่าเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ อันละเห็นไกลๆจังซั่นละ ผู้ใดเห็นหยัง อืม พอไปวันที่นี่ ไปขอศาลพุ่นเฮา ลงขอศาลพี่ไส้เพิ่นมั่งนะครับเนาะไป อันนี้คือหลังศาลนะครับเนาะ อันนี้คือหลังศาลปู่สัง เออหลังศาลปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ กลางคืนก็เป็นตะยานเลยครับ เอาย่างออมส่องให้เบิ่งเพราะเป็นแนวทางอยู่ก่อน หาเพิ่นบูมู่เจ้าเห็นจังไดเนาะครับเนาะอ่ะเบิ่งเอา เบิ่งเราแคปไว้ อันนี้คือซองเลขยักษ์ใหญ่ให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะเลขยักษ์ใหญ่แต่ละศาลแต่ละปูนี่แม่นนะครับนะท่านผู้ชมเออผู้ใดเห็นจังใดนี่ชัดๆนี่ อืมบ่ต้องห่วงนะครับเด้ออันนี้เกตสามอย่างบุนี่เอาเบิ่งเอาแคปไว้นะครับเนาะเป็นโชคเป็นลาภได้เบิดแล้วครับขันผมในซองตามศาลต่างๆนะครับเนาะ อืม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ไม่ต้องแลทั่วโลก มือนี้มาเว้นแน่เพราะว่าบ่ได้มาหอดคำดอก นะครับเนาะ มาขอต่องวด งวดหนึ่งเมษางวดที่ผ่านมาเพิ่นไก่เขาเรียกเซียนซี่นะครับเนาะเรียกเอ่อผู้สัง เก็ดเก็ดไม่ดีนะงวดดินะครับเนาะ มา มาที่นี่ท่านผู้ชมมาหา งวดนี้นั่นให้ปู สังผู้ศักดิ์สิทธิ์เบิ่งกันนะ มาขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะครับเนาะ มาคารวะเพิ่นกันนะ ขอเลขเซียมซี่กับเลขถูกคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่เว้าหลายยายห้าง สิ่งต่างๆสิดีขึ้นมาเอง ช่วงนี้มันเอ่อ บุญพระเวทครับเอ่อนาบุญพระเวทนะครับเนาะช่วงนี้ แต่ว่าบุญวัดบ้านใดมีงานหลายครับบุญพระเวทเพิ่นประเภทนี้นะครับเนาะ เอ่อวัดธาตุพันขัน บ้านพอทองแลนี่ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพอนะเพิ่นว่าบุญพระเวทไหมอืม มามาที่นี่ท่านผู้ชมเออส่งจิตส่งหยังมาขอ เออปูสังกันนะนะครับเนาะ เลขเก้าแปดก็เห็นดิ โอ้ อยู่ต้นหัวพอต้องเรียนดิ หนึ่งเจ็ดหกปาดชัดอยู่ดิตัวนี้ หนึ่งเจ็ดหกคือหนึ่งเจ็ดห้าบุ มาท่านผู้ชม ส่งจิตส่งหยังมาบอกมากล่าวพร้อมพอต้องแลคนเดิมแล้วครับเนาะปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีหลาย ครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่สังเอ่อปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอ่อสิทธิ์บ้านซาหาบ้านลือมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพา เอฟ ซี ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับปู่เอ่อติดตามคือเก่าแล้วครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ก็เอ่อขอขอบคุณปู่ที่ให้โชคให้ลาภเขาเอ่อแกมอบให้แกพวกผู้ขาแล้วครับเนาะงวดนี้หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเนาะให้ มาตามต่อเอ่อมาขอให้เพิ่นเลขเซียมซีกับเลขธูปขอขอบคุณที่งวดที่ผ่านมาปู่สังให้เลขธูปนะครับเนาะงวดหนึ่งเมษายนนี่ล่ะผมหวังว่าปู่สังเอ่อที่เปิดประท่านเลขไทยรางวัลที่หนึ่งให้แก่พวกผู้ขาเอ่อสามตัวและสองตัวเลขเซียมซีกับเอ่อเลขธูปผู้ขาสิกเยาเลขเซียมซีสามตัวและสองตัวแล้วก็เลขธูปหลังจากผมกล่าวจบ ผมสิเชิญปู่สังลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะงวดประจำที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี พระทองแลกำลังชมอยู่เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านสาธุ มาที่นี่สิ เดี๋ยวก็ ให้เราขอพูดมาไว้ มาปู ขอเชิญมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขานะครับเนาะเออเลขไทยเราที่หนึ่งเออจุดให้เพิ่นเบิ้ง เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลกความกันนะครับเนาะอันเดียวครับ อ่ะ ผมยิ้มให้แล้วครับเดี๋ยวจุดทะเบิงพร้อมกัน มาปู เออผมสิเชิญปูลงจากบัลลังก์มา ให้ปูหยิบเลขเซียมซี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งกันทั่วโลกนะครับเนาะ ขอสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู จัดให้ เอฟ ซี พอต้องแล ให้ลำลำรวยๆซื้อสวยงามๆกันทุกท่านนะครับเนาะอ้าวหมายแรกของเลขสามเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดประจำที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอ้าหมายแรกเชิญครับท่านเอ้า หมายแรกเลขเซียมซี่ปูสังยิบไผ่เลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดมาวันที่นี้ต่อจากหมายเลขเจ็ดอ่าปู เลขไทยรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลขเจ็ดมาหมายที่สองเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สอง ปูสังผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบหมายเลข หมายเลขเจ็ดอีก อย่าเริ่มขับเลขเจ็ดเจ็ดนี่ตรงกันเกือบทุกหม่องเลย อ่าหมายที่สองปูสังหยิบให้ เจ็ดเจ็ด บัดที่นี่ไม่ตัดสินปู คันสิออกอีตัวนี้อีหลีกะตัวไหนบ้าก็ได้หรอก เดี๋ยวถ้าปูสิจัดให้สามตัวรอดให้มูเพิ่นเห็นแล้วกัน ครับไม่ตัดสินไม้ที่สามต่อจากเจ็ดเจ็ดมาเชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินเลขไทยรางวัลที่หนึ่งก็ไปจองที่หนึ่งเมษาหมายเลข เก้าครับ เจ็ดเจ็ดเก้า ท่านผู้ชม เจ็ดเก้าสวย ผมทำแม่งทำแม่งขัดว่า เออผมว่า เก้ามา ผมเศร้าเลี้ยงไก่โดนแล้วรู้สึกว่าผมฝันเมื่อคืนเห็นไก่ตัวที่เออ เคยมาอยู่กับผม ไก่นี่เก่านะครับท่านผู้ชมให้เบิ่งเอาได้เอาหมูเจ้าเสียวอย่างมาใส่ก็แล้วแต่ ของท่านนะครับเนาะมา บ่ทันเจ็ดเจ็ดเก้าเลขเซียมซีเอา เกิดขึ้นได้ครับ บัดที่นี่ตี สองตัวรางเนี่ยบัดที่นี่ปูสองตัวรางงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหยิบมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พอต้องแลได้เบิ่งกันทั่วโลก ให้เพิ่นบดตรงๆมาโหลดบ่ต้องกลับนะครับเนาะเอาสองตัวล่าง หมายแรกเชิญครับท่านเอ้า ไม้แรกของสองตัวล่าง ปึ๊บ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปด ปังแน่นอนก่อน บัดที่นี่ต่อจากหมายเลขแปดมาเป็นเลขตัดสินของสองตัวล่างเลขท้ายเอ่อเลขท้ายสองตัวล่างเออ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมายตัดสินสองตัวล่างเอ่อต่อจากหมายเลขเอ่อแปดมาเชิญครับท่านเอ้า แต่ละไม้นี่เขย่าเซียมซี่นี่ บ่ต้องหายใจกั้นใจเขย่า หมายเลข หนึ่งครับ แปดหนึ่ง ท่านผู้ชม อันใดก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ แปดหนึ่ง งาม อ่ะ เอาที่นี่สิ เลขทูปนี่ไม่ตัวเดียวแล้ว หมายเลขหนึ่ง นัมเบอร์วัน มาท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขทูปไปสองตัวแล้วหนึ่งศูนย์มั้งมา มาเบิ่งพร้อมกันครับ เออไม่สองตัวแล้วคือหนึ่งศูนย์แล้วครับเนาะไปเดี๋ยวสิส่องเบิ้งอัน เออหมู่นั้นให้เจ้าเบิ้งอันพวกเออหรือว่าเลขใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับเริ่มมองนี้เออมองนี้เนาะ นั่นครับมองหันผมเห็นเด็กเออสามตัวหนึ่งเจ็ดห้าหรือหนึ่งเจ็ดหกนี่แหละ นะครับเนาะ มันซูมให้เบิ้ง นั่นครับ ตรงนี้นะครับนะ หนึ่งเจ็ดห้าหรือหนึ่งเจ็ดหกนี่แหละตัวตัวยุกลางตัวเด็กน้อยนั่นนะ อ่าเบิ่งเอากันดูครับ พอท่านผู้ชมมามาที่นี่มาเบิ่งเลขธูป นี่ครับนะ นี่เลขธูปนั้น รู้สึกว่าหนึ่งศูนย์แล้วนะถ้ามารุ่นพร้อมกันเฮาเนาะครับเนาะ อืม หนึ่งศูนย์แล้วล่ะมาที่นี่เจ้าว่าสิหนึ่งอย่างเด้อเออเจ้าเจ้าสิศูนย์อย่างอ่ะ มันมาเบิ่งอยู่แถวแถวนี้พ่อ มีถ้วยแก้วตัวนี้ไหมเดี๋ยวส่องให้เบิ่งแก้วน้อยกันนะ โอ้ถ้วยแก้วแห้ง แซ่บเด้อถ้วยแก้วนี่ มีบ่ครับต้องกันนะ ที่คือเลขถ้วยแก้วปูคุณหารบ่ อีกถ้วยหนึ่ง คือเลขเลขเจ็ดชัดบ่ อยู่ถ้วยแก้วถ้วยนี่เจ็ดยังหนอ เดี๋ยวครับได้เบิ่งเอา เจ็ดหยังเจ็ดหกติ ไปพ่อมาที่นี่ มาเบิ่งเลขธูปแน่งๆมา เลขธูปปฏิให้ตัวใดเลขธูปปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ เลขธูปนี่พยายามเด้อพอต้องแลเจ้าห้ามลืมไปเด็ดขาด ครับครับครับ เอา เลขธูปปู่สังเอ่องวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูนะครับเด้อ เป็นหยัง ต้องเทิงนี่หนึ่งบ่ ผู้ใดเห็นจังไดก็บ่บอกพอต้องแลเด้อกับพอต้องแลเห็นเป็นหนึ่งพอนะเอาหนึ่งศูนย์สามก็ได้แต่หึงเลยเนาะ นั่นไม่ได้ดีตัวละ เลขหนึ่งศูนย์สามเด้อครับเด้อเลขถูกปูสังผู้ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งศูนย์สามหรือเกตศูนย์สามโรงเรียนมาวิทย์ว่าเกตกับหนึ่งตัวเดียวกันเอาบ่ว่ากันหนึ่งศูนย์สามหรือเกตศูนย์สามอ่าท่านผู้ชมนี่ละเลขถูกปูสังปไหนแล้วละเลขสามนั่นละมากลางกันนั่นเอา พอจบข่าว มาในวันที่นี่ครับ นี่นะครับเด้อเออผมศิลาเอ่อท่านผู้ชมเอ่อไปได้ภาพดี นี่นะครับเด้อ อ่าช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเอ่อขอลา เอฟ ซี ทั่วโลก เอ่อปู่สังผมขอลาเอ่อกลับนะครับเนาะไปหาพักผ่อนหรือว่าไปหาบวกลบคูณหารสิไปหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปต้องเหลือเออสารใดก็บ่ฮู้ มื้อนี้เอาซ้ำนี้นะครับเนาะปู่เอ่อ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหมูเจ้าสิได้รวยๆสวยๆงามๆเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เอาซ้ำนี้หมูเจ้าคอยนอนหลับฝันดีความเจ็บอะไรความไข่ใหญ่มีกินข้าวแซ่บนอนหลับเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับไปอืม